แต่เดี๋ยวนี้อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับก่อน
เราค่ะเราส่งค่ะส่งแค่ประมาณนั้นแหละร้อยยี่สิบแล้วแต่แม่เลย
สวัสดีครับก่อน สวัสดีนะคะแม่แม่ค่ะ วันนี้เรามาหาน้องโชคมงคลนะคะ กับคุณแม่สายฟ้านะคะ
แล้วแต่
ไม่ได้มา ไม่ได้มานานนะไม่ได้มาหาอุ้ยอุ้ยดูดูดู
เก่ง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 
พี่นางบอกว่าถ่าย
นะ
ถ่ายวีดีโอดีกว่า
ถ่ายวิดีโอดีกว่า
นะคะดู
ถ่ายวิดีโอเพราะว่ามันจะมีคนเข้าติดตามคนดู
ดู
แต่ไลฟ์สดมันก็คือเข้ามาแล้วเขาไม่เข้าอีกไงมันจบแค่เดียวจบไปเลย
เนี่ยค่ะ
จะได้สร้างรายได้เดี๋ยวมีคนติดตามเท่าไหร่แล้วมีคนติดใน
อิง
ไลฟ์สด
โชคครับ
โอ้ย
โชคครับเอ้ยมือน้อยๆน่ารักจังเลยอ้าวเจ๊เจ๊
ตามนั้นว่าเอาคนหลายๆดอกคนติดตามหลายๆคือขายของก็ลำบาก
เออ
คือเห็นช่วงน้อยๆน่ะเจ็ดร้อยกว่าคนของขายข้าวเดียว
ตั้งแต่คลอดอะ ตั้งแต่คลอดแล้วก็ย้ายมาเพิ่งจะได้มานะคะ บ้านหลังนี้เพิ่งจะได้มาไปหาแต่บ้านหลังนู้นนะคะ
เราบอกว่าอนาคตเมื่อไหร่เฮ็ดได้กินก็ต้อง
เอาครับผม เอาสวัสดีครับผมก่อนสวัสดีครับ
แม่
เร็วๆ
ก็ได้จักบาท
สวัสดีครับผม
เป็น
เอ้
ที่โลก
ย น่ารักจังเล
มันมันนั่นคนติดตามมัน
ย นะคะ
มันเป็นหมื่นมันคนดูเราเห็นมัน
ขี้ดื้อน้อยนะคะนี่นะคะกำลังซนเลยนะคะ
ก็
คุณพ่อคุณแม่
เองนะ
ดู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 ความซนของเขา
อะไรเนี่ย
ดู
บริษัทยูทูบ
นะคะ ดู ดู
โฆษณาเด้นะเปิดคลิปโฆษณาอะไรฟัง
เออเออ
ด
เออ
ข้อแม่เราตู้องลบ
อืม
จะ
นี
ไม่ต้องเข้ามาเรา
ในถ่ายคลิป
่
ลบออกเลย
คลิปเพิ่ม
คุณแม่ก็กินนะคะ
เราก็ลบออก
เป็นคุณแม่ที่ห่วงลูกมาก
จะนั่นก็ถ่ายคลิปของอาเจียนะ
เข้าใกล้ไม่ได้นะคะ
เที่ยวนะเออเพราะ
คอยแต่โยนทรายใส่
ดูแล้วก็มันจะได้
ว่าแต่
นี่นะคะก็ลูก
หน้าที่แล้วก็จะได้
มุ้ยพี่
สร้าง
ลูก
แน่
รายได้แล้วเรา
ค้า
โฆษณาก็
อนาคตเรากินไปเรื่อยๆนะอันนี้ได้กินไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่ามันกิน
เนี่ยค่ะจิ้วจ้า
เออสิ้นเดือน
ตรงนี้จบ
วันนี้ก็มา
มาปั๊บมันก็ ส่งให้สิ้นเดือนมา
มีมีคน
พา ยายนางนะคะ น้องปัดนะคะ มาหา
ตามมี
อ่า
หน้าที่ให้หนึ่งพันคะแนนแล้วก็เริ่มสร้างรายได้ได้แล้ว
แม่สายฟ้า มาหาย่ารักนะคะ
แล้วเราก็จะกินตลอดชีวิตเลย
น้องปัดก็มาส่งอ่า อ่าพังดวงดาวนะคะ ตั้งแต่วันวันที่เท่าไหร่นะ
ไม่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 
วันที่สามสิบเอ็ดนะคะ
ไม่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 เป็นไรอันนี้ถ้าเราได้นาทีแล้วก็
พรุ่งนี้ก็จะได้เดินทางกลับแล้วนะคะ
ระวังโฆษณาไม่ได้เราก็ลบคลิปพวกนั้นทิ้งแล้วก็เอาใส่คลิปนี้มา
แปดวิแปดวินะนาง
สวัสดีครับครับบัด
แปดวิแปดวิเอง
กลับดีครับ
มันแต่มันลบออกเลยจะไม่เอาไว้
ไม่เป็นไรเพราะว่าช่วงนี้เรายังไม่สร้างรายได้เรายังไม่ต้องลบเลย
ครับป้าผม ครับผมหนูดูนะคะ
ไม่ต้องลบเดี๋ยวจะไปตามลบ
โอ้ยหนูกินหญ้าได้แล้วเหรอ หนูกินไปแล้วเหรอลูก หนูกินอ้อยได้แล้วบออันนี้เป็นอ้อยใบอ้อยนะคะที่น้องคาบอยู่
อ่าที่ที่เราลบออกก็คือมันวางโฆษณาไม่ได้เราก็ลบคลิปออก
หนูกินอ้อยได้แล้วบออู้ ดักหน้าตีมาก
ให้เราได้หน้าที่ก่อนเราได้หน้าที่ก่อน แต่เราไลฟ์สดเราไลฟ์สดเราไม่ได้หน้าที่
<laughs> เขาต้องหนี เราต้องหนีนะคะ
ถ้าลงคลิปมันจะได้หน้าที่เลย
เพราะว่าน้องแรงเยอะมากนะคะ น้องแรงเยอะมากว่าไงคะ
ได้ได้
คุณแม่คนสวย
ไปล้างซื้อ
ขอถ่ายหน่อย
รายได้
นะ ไม่ได้มาหานานแล้วนะคะ
เสียไม่
เหรอ
ขอถ่ายหน่อยนะคะ คนสวยนะคะ แม่ มามีคนสวยนะคะ คุณแม่สายฟ้า
อ๋อมันเดี๋ยวนี้มีห้าพันเลยเหรอ
นะคะดูนี่ค่ะ
เหรอ
แต่ของคนอื่นไม่รู้
อันนี้มันมันสร้างรายได้มัน
มาดู นะคะกำลังเล่นกำลังเล่น
อ่า
อยากเล่นอยากเล่น
อ๋อเรียวเรียวเรียว
อยากเล่น
ของหนูเนี่ยคือมันรวมทุกอย่างทั้งโพสทั้งเรียว
อืม
เลยอยู่
ของหนูนะ
<laughs> หมูหมดแล้ว
เราจะ
เพราะว่าหนูมันจะ
<laughs> อ้อยหนูหมดแล้ว หนูขออีก <laughs> หนูขออ้อยอีก <laughs> ขออ้อยนะ คุณพ่อ คุณพ่อดาวไปอ้อยนะคะ ไปซื้ออ้อยมาให้เมื่อกี้นะคะ
จะได้
คุณเธอก็จะกินจะหมดอยู่แล้วนะคะ นะคะ
ได้ดาวแล้วก็ได้เงิน แล้วก็ไปดูในเพจในในในเฟซบุ๊กมันก็ได้ดาวมัน
นะคะขอกินนะคะ
จ้าแม่เราก็ว่า
ก็ได้เงิน
แล้วก็
มัน
ดูนี่แน่แม่ขออ้อยหน่อย ขออ้อยหน่อย
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
นานแม่เราไปโกโก้
ขอ
ระวังเด้อ
อุ้ยดูนะคะ
แม่เขาไม่ให้
แม่ห่วง
ไม่ใช่
แม่เขาไม่เอาไว้ให้
ขออ้อยแม่เขาไม่ให้แม่เขาบอกว่าพอแล้ว
<laughs> เขาไม่พอก็ควรจะกิน
แม่
อ๋อทำใจแม่
ทำใจแม่แม่เขาก็หอม
<laughs> มาดู
นี่ไงตัวก่อนกับพาอยู่แล้วนะ
พี่อ้อถ่ายหนูถ่ายของหนู
ลกน้องนี่ไงลกที่คลอดน้อง
เพราะว่าเราได้กินตลอดชีวิตได้สวนลูกสวนหลานไม่ใช่ว่าเราทำแค่นี้
นะคะ นี่ค่ะ เออยุง
ใช่ มันไม่มีกฎอะไรมากมายแค่ว่าเอาคลิปของเครื่องอื่นมาลง
อันนี้
มาลง
อันนี้คืออะไรนะ <laughs> ไม่ให้สักที
นั่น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  เราลง
เอาไปแล้ว เออ เอาไปให้แม่
แต่ YouTube มันถ่ายรูปไปได้ไง
เออ เอาไปให้แม่แล้วนะคะ อันนี้คือ อ่า ลูกของน้อง อ่า โชคมงคลนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ
อ่าช่องพังสายฟ้านะคะ เพราะว่าไม่รักข้าวต้มมาให้ค่ะ
อ่าอ่าขอบคุณ
เอาต้มเดี๋ยวต้มให้สายฟ้ากินเนาะต้มสายฟ้ากินได้ไหม
จ้ะ ได้ได้ได้โชคก็ได้โชคก็กินได้โชคกินชอบกินข้าวเหนียว
คนกินได้พังสายฟ้า จ้าโชคโชคกินได้ข้าวต้มนี่ข้าวต้มข้าว
อืม
โชคกินข้าวเหนียว
เหนียวเป็นข้าวต้ม
ได้
แต่ยังไม่ต้มมานะคะ
อืม
ไม่รู้ว่าจะกินสุกกินดิบไงเป็นข้าวต้มของฝากนี่นะคะ แบบนี้นะคะ ขอบคุณแม่นะคะแม่รักนะคะ
จ้าขอบคุณเช่นกันเลยที่มาเยี่ยมเล่นอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
อยู่ใกล้ๆกันแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แบบว่าให้ บอกว่าอะไรนะมาอยู่นี่กับพังสายฟ้าค่ะ
อืม
เราเคยอยู่ด้วยกันนะคะ วันนี้มาได้เห็นตัวจริงน้องนะคะน่ารักมากเลยโอ๊ยยกลูกกระต้าค่ะวันนี้
โอ้
โอ้ยเขาบอกว่าช้างน้อยนะคะ
<laughs>
น่ารักนะคะ ไม่ได้ดื้อเขาเรียกว่าช้างน้อยน่ารักนะคะ ขอบคุณมากมากๆนะคะ ขอบคุณมากมากๆค่ะนะคะสายฟ้านะคะ นี่น้องน้ำโชคของเรา น่ารักมาก
นี่นะคะก็ อ่า ยายนางนะคะ แม่ของ อ่า พังดวงดาว <laughs> หยุดเลยว่าสัน <laughs> ย่ากับสายฟ้าทะเลาะกัน
แม่
<laughs> หมดแล้ว เอามาเมื่อกี้
ว่าถ้าไม่ได้ขอก็ขอแม่รัก
นะคะขอ
ขอแม่รักมานี่ขอก็ได้ก็โยนค่ะ
ขอกินอ้อยนะคะ ขอกินอ้อยไม่ได้อ้อยก็โยนใส่แม่นะ เอา
น้องน้องน้องไม่ได้ดื้อนะคะ
กินด้วย
น้องน่ารัก
เนี่ยดูนะคะ
น่ารักน่าเอ็นดูมาก
กินด้วยกินด้วย กินด้วย หนูกินด้วย โอ้ย
เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินต้มข้าวต้มนะ
นะคะดู ช้างน้อยน่ารัก <laughs> ช้างโอ้
เดี๋ยวให้แม่รักต้มให้นะลูกนะ
ย ดูดูดูเขา ดูเขาทำ เฮ้
อุ้ยพี่ดวงดาวคงถูกใจดาวมักเด็กน้อย
ย โอ้ย
แมนดวงดาวรักเด็กน้อยเดี๋ยววันหลังจะพามาเดินเล่นอันนี้ก่อน
ดาว ปึ้ง ปึ้งนะ
เขาไม่กล้าเล่นกับเจ้าหรอก เจ้าห้าว
<laughs>
เจอกับพี่ดวงดาว
เศษหน้าเศษหยังมีบ่ครับ
เล่น เล่นลงแรงโพด
เศษที่บ่แกะ
คอยเอาให้คนอื่น
เศษเศษที่บ่แกะนะ
เออเออเออแต่ก่อนไม่เคย
ถ้ามีเก็บไว้ได้เลยครับ
เจ้าอย่า เออ นั่น
ไม่ใช่ไม่มันเด็กไงเขาก็เล่น
วิ่งทักทาย มาแบบรุนแรงมากนะคะ มา
เป็นไปป่ายก็เท่าเลย
มาแบบรุนแรงมากเลยจ้า ดูนะคะ ดู โอ้ย นะคะ ก็ โอ้ย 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 โอ้ย
เดี๋ยวนะตัด
เอ้
อ๋อ
ดูนะ
อ๋อมังคือนะ
โอ้ยล้ม
ล้มเลยลูก
อ๋อ
โอ
หืมห้ืม
ยเป็นความห้าวคน
ตื่นเต้นคนเยอะตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นคนเยอะเหรอ
เห็นคนเยอะ
วันนี้คนมาหาเยอะแยะ ตื่นเต้นอ้าวตื่นเต้น
ก็มันอยู่
เขาเห็นชอบเด็กไง
ตามจริงอยู่
โอ้
แต่แม่
ไอ้ปุ๊บเนี่ย
อ่ะมันมันเด็กอ่ะเหมือนเด็กอ่ะอยากกลัวอยากวิ่งอยากวิ่งชน
ก็พูดมาพูดที่มันแล้วฮักไอ้ตาหนึ่งอ่ะแม่
เออ นั่นแน่
เด็กก็จะพูด
โอ้ยนั่นเอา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 
ตรงนั้นคือหักแค่
เอา
กินไม่ได้ก็ยังอยากจะกิน
เครือ
เอา
เครือประกันที่มีกับ
อือ
ที่หักแค่สามพัน
นี่นี่นี่
จ่ายสองพันหก
ที่แหลกก็เจเหนือแม่ก็ตีมาแล
นี่ นะคะก็ฝาก้เป็นกำลังใจนะคะให้นะคะ
ว
เรื่องเกี่ยวนะเพื่อน
เด็กน้อยของเราด้วยนะคะนะคะน้องโชคมงคลคุณแม่สายฟ้าและเป็นกำลังใจนะคะ
นะ
ให้ช่องจักรีชอช้างน่ารักด้วยนะคะ
เป็นน้องชายที่
นะคะดูโอ้
ยอดสุดท้ายได้มันมี
เอ้ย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  โชว์สเต็ป มีโชว์สเต็ปด้วย เอา
หัก
ไปแหลก
ไปไปไป ไปเลย
หน้าเนี่ยว่ามีเลย
พวกมันชม
อาจีจี
พวกยาพวกอะไรเดแม่เศษกระเด็นเศษยาพวกนี้บอก
อืม ไปไปแล้วนะคะเดี๋ยวฝากเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแม่แม่จ๋าสวัสดีค่ะ
เศษเศษน้อยๆแม่แม่
ออกมา
เศษแกะ
เออเออ อะเต้นเต้น อะเต้นเต้นเต้น
บ่เฮ็ดอีหยังในตอนนี้
อะเต้นให้ดูเต้นให้ดูหน่อย
มือทำ
ต้น ดูดูดูเอา
อืม
<laughs> นี่ไป
โอนเอาดีกว่า
อืออือ
เอาเบอร์โทรของเจ้าไว้นี่
อื
คอยก็มานี่ประจำมาละ
ม อืม